สวัสดีครับ ผมเสกสรร อ.ขวัญเมืองครับ
สวัสดีครับ ผมขุนพลน้อย ส.สมหมายครับ ยกแรกเราก็กดดันยังกดดันอยู่ครับ เพราะว่า อาวุธมันก็ออกมาก็สูสี แล้วก็น้องเขาก็อาวุธหนักมากครับ
ยกแรกก็บอกน้องว่าชกแบบรัดกุมหน่อยแบบบล็อกดีๆ เพราะว่าคู่ต่อสู้ก็อาวุธก็หนักครับ เหมือนก็เตะขาแล้วก็ต่อยหมัดเนี่ยแรงครับผม
จังหวะนั้นเราก็ กอดวงในแล้วต่อยท้องไปครับ น้องเขาก็น่าจะจุกอะครับ เพราะว่า เห็นน้องเขาหล่นไปเราก็ นึกในใจนึกในใจก็อาการน้องเขาก็ น่าจะไม่ลุกขึ้นมาก็โล่งไปครับ
ก็ ก็ภูมิใจครับวันนี้เพราะน้องก็ทำสำเร็จแล้วแล้วก็น้องก็ตั้งใจครับวันนี้ตั้งใจอยากแบบชนะเพราะว่าครั้งแรกเขาก็พลาดมาแล้วครับแล้วก็มาครั้งนี้เขาก็ตั้งใจก็อยากเก็บชัยชนะครับก็วันนี้เขาทำสำเร็จแล้วครับก็ น้องก็จะไปเก็บไปแบบไปพัฒนาต่อไปครับผมก็ก็เป็นเป็นกำลังใจให้น้องครับ
ครับผมขุนพลน้อย ส.สมหมายครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจครับที่ คอยเชียร์และให้กำลังใจผมตลอดครับ ขอบคุณพี่น้อง แฟนมวยทั่วประเทศครับที่ เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมาครับ สวัสดีครับ